แสดงว่าเน็ตไม่ดีไม่ได้ส่งมานะคะ น้องแมวก็หน้าแดงมานะคะน้องแมว โอ้น้องสาว สวัสดีน้องโดมสวัสดีค่ะน้องโดม ขอประแจได้ไหมได้ครับ คนทำช่องก็ให้ได้อยู่แล้วน้องรู้จักกันกดไลค์แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม น้องโดมสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะ หลังคามงน้องโดมหนึ่งแผ่นเด้อน้องโดม น้องโดมคุยเก่งนะคะคุยเก่งน้องโดมนะ เป็นคนที่คุยเก่งนะคะ ลูกโดมสวัสดีจากพี่ดารุณีนะคะทุกกี้ก็ทักทายมานะคะแล้วก็หัวใจกอดๆมานะคะ แล้วอีก4 นาทีนะคะเราจะลงติดตาม714คนครับ ไปแล้วอีกหนึ่งล่างนะคะไป หาน้องโดมแล้วเด้อ วัยรุ่นนะคะน้องโดมวัยรุ่น มาแล้วเลย20ได้2 บาทไม่ได้ต้อง love มา30ไม่ใช่เหรอได้2 บาทนะคะ อยากเป็นนายพรานมาดันให้ผมถึงพันได้ไหมครับ ไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้วหนึ่งล่างนะคะ ล่างนี้ก็น่าจะเป็นแล้วนะเพราะว่าเรารู้จักกันมานานแล้วนะคะ ล่างนี้น่าจะเป็นอุ้ยขอบคุณค่ะพี่พวงขอบคุณพวงมาลัยจากพี่พวงค่ะ โอ้เชิญใจพวงมาลัยหอมๆจากพี่พวงขอบคุณนะคะพี่พวงจ๋าขอบคุณนะคะ love love น้ำหมากกระจายนะคะ ขอบคุณนะคะพวงมาลัยจากพี่พวง ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนอะพี่พวงเจ้า ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะพี่พวงกลัวน้องไม่ได้2 บาทเลยให้มา2 บาทนะคะพี่พวงขอบคุณนะคะ พวงแก้วสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะขอบคุณนะคะ15 ล้านดวงตา กว่าจะขึ้นมา15 ล้านดวงตานะคะคือรอนานนะ วันนี้วีถ่ายหน้าสดนะคะหน้าสดที่จะเป็นแบบนี้นะ <laughs> ถ่ายหน้าสดลงนะคะ น่าจะตกกะเยอะเนาะเป็นคนขาวนะมันจะตกกะเยอะนะคะ จอบจอบมาให้กอดซะดีๆพี่ไอ้ อย่าหนีนะอย่าหนีนะ <laughs> จอบจอบจากพี่อ้ายนะคะ ไปยกทำไมกระถางยกให้มันเหนื่อยยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกบ่มีเวียกนี่พี่อ้ายนี่ หาเวียกเฮ็ดยกแต่กระถางเล่นนะ <laughs> อ้าวหญิงติ๋วว่าลงแล้ว ยัง โบหญิงติ๋ว หญิงติ๋วนะลงจากวีไปแต่ว่าวีนะยังอยู่กันละครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะจากปออนนะคะพี่อ้ายครับจากปูปูนะคะ ปออนก็กอดกอดมานะคะ เดี๋ยวคนโสดไปหาปูปูก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะห้องไหนที่เข้าบ่อยๆก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแมวจ้าจากปูปูนะคะ ของพี่ก็หน้าสดปรับแต่งแอปไม่เป็นพี่ดารุณี นี่นะคะมันจะมีหน้าจอเราใช่ไหม หน้าจอแต่ว่าอันนี้เนี่ยวีใช้แอปนะคะถ้าไม่ใช้แอปไม่รอดนะคะ หน้าจอเรามันจะมีตรงที่เป็นห่วงๆใช่ไหมแล้วกดไปที่ตรงนั้นแล้วมันจะขึ้นข้างล่าง มันจะขึ้นข้างล่างว่าให้ใส่ แอปเนาะเราก็กดไปตัวไหนสวยตัวไหนดีเราก็ใส่ไปนะหญิงติ๋วบอกทนายไม่อ่านคอมเมนต์ป๊าดไม่อ่านได้ยังไงวีอ่านนะบางคำวีไม่อ่าน <laughs> วีแค่ไม่อ่านคำเดียวเองนะพี่อ้ายวีไม่อ่านคำเดียวเองนะโอ้น้อยใจเหรอ <laughs> น้อยใจเหรอ ขอโทษนะหญิงติ๋ว หญิงติ๋วแอบน้อยใจเหรอ <laughs> กอดกอดจากน้องคิวนะคะ คนโสดรายวันทักทายจากพี่อ้ายนะคะพี่ดารุณีนี่มันจะเป็นห่วงตรงนี้ใช่ไหมเรากดเข้าไปมันจะมีบอกว่า ให้ใส่อันนั้นอันนี้ใช่ไหม แต่ว่าให้ใส่เป็นแสงอาทิตย์นะคะแสงอาทิตย์มันจะสวยนะ แสงอาทิตย์มันจะทำให้หน้าเราสว่างเนาะ